สงขลามาแค่เดินเดินแล้วเกิดภัยพิบัติตรงเนี้ยแล้วก็ผู้ว่าก็ไม่สามารถบริหารจัดการได้ จนมีคนเสียชีวิตจำนวนมากเลยเราฐานะฝ่ายค้านเรามองเรื่องนี้อย่างไร
คือเป็นข้อสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อสังเกตจากทางสังคมอยู่แล้วนะครับ ทางพวกผมก็ตรวจสอบอยู่นะครับ เพราะว่ากระบวนการในการ หมุนเปลี่ยนข้าราชการที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อย่างแรกเลยการมาเป็นรัฐบาลเพียงระยะเวลาชั่วคราวนะครับ แต่กลับมีการโยกย้าย น่าจะเยอะกว่าในรัฐบาลปกติด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นการเตรียมสำหรับการเลือกตั้งหรือไม่ตรงนี้พวกผมติดตามอยู่แล้วนะครับ แต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการโยกย้ายในส่วนที่มีความสำคัญกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เช่นหน่วยงานอย่างเช่นปภนะครับ อย่างเช่นจังหวัดเองนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ทางอำเภอในส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ย อันนี้มันเห็นได้ถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงสทนชด้วยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในทางลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ถึงเวลาต้องมาคุยกันครับกับทางรัฐบาลนะครับ ทางฝ่ายค้านเองก็จะมีการพูดคุยกับทางรัฐบาลเพื่อสะท้อนปัญหาโดยช่องทางที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญครับ